สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เราจะมาชวนเข้าครัวทำเมนูกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบก่อน นำกระเพาะปลาแล้วก็เนื้อไก่ไปลวกน้ำทิ้งก่อน แล้วก็ล้างเอาเมือกออกให้สะอาด หลังจากเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาลงมือทำกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนทานกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็ให้ใส่ไก่ที่เราลวกไว้ตั้งแต่แรกใส่ลงไปในหม้อเลย การนำไก่ไปลวกก่อนเอามาต้ม ก็จะทำให้น้ำซุปเราใส เพราะเราได้ลวกเอาเมือกแล้วก็เอาเลือดไก่ออกหมดแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดหอมที่แช่น้ำไว้จนนิ่มใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็จะมาปรุงรสชาติของกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนกันเลย ใส่เกลือลงไป ใช้เป็นดอกเกลือจะได้ไม่มีรสชาติเค็มเกินไป แล้วก็น้ำตาลกรวด เพิ่มรสชาติให้น้ำซุปให้มีความหวานอ่อนๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เพิ่มรสชาติและสีสันให้กับน้ำซุป ใส่ซุปก้อนลงไป ปรุงรสชาติของกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนประมาณนี้ก็พอแล้ว เราจะปรุงรสชาติให้อ่อนๆ ไม่ต้องเข้มมาก แล้วก็ใส่กระเพาะปลาลงไปเลย กระเพาะปลาก่อนจะนำมาใส่ เราก็นำไปต้มกับน้ำที่เดือดๆ ใส่ขิง แล้วก็รากผักชีลงไปต้ม เพื่อไล่เอาน้ำมันในตัวของกระเพาะปลาออก และก็ความหืนในตัวของกระเพาะปลาด้วย พอน้ำซุปเริ่มเดือดขึ้นมาอีกรอบ ก็ให้ใส่สมุนไพรจีนลงไปเลย เราก็จะใส่ฮ่วยซัว แล้วก็เง็กเต็กลงไปก่อน ในส่วนของตัวเก๋ากี้เราจะใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ให้ลดไฟลงเป็นไฟอ่อนสุด แล้วก็ทำการตุ๋นต่อเป็นเวลา 45 นาที นี่ตัวน้ำซุปก็ใสไม่ขุ่นนะคะ ทำแบบนี้วิธีนี้เราจะตุ๋นเป็นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแบบนี้เข้าฤดูหนาว การตุ๋นยาจีนทานก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ช่วยปรับสมดุล สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีทีเดียวเลยค่ะ และถ้ากินเป็นประจำก็จะเป็นยาอายุวัฒนะได้อีกด้วย นี่ค่ะ หลังจากตุ๋นมาเป็นเวลา 45 นาที ไก่ก็เปื่อยนุ่มแล้ว เราก็จะมาเพิ่มความหอมด้วยการใส่เหล้าจีนลงไปค่ะ น้ำซุปก็จะมีความกลมกล่อมและความหอมของเหล้าจีนเพิ่มมากขึ้น โรยพริกไทยเพิ่มความหอมอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดเก๋ากี้ลงไปได้เลย เม็ดเก๋ากี้จะสุกง่าย เวลาใส่ให้ใส่เป็นลำดับสุดท้าย ถ้าเราใส่ก่อนในช่วงตุ๋น ตัวเม็ดเก๋ากี้ก็จะบานแล้วก็แตก แล้วก็จะจมลงก้นหม้อไม่ลอยสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนก็ได้ที่แล้ว น้ำซุปก็ใส ตัวไก่ก็เปื่อยนุ่มดี หอมเครื่องยาจีนมากๆเลยค่ะ กระเพาะปลาตุ๋นยาจีนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ รสชาติกลมกล่อม ตุ๋นทานช่วงอากาศเย็นๆ แบบนี้ กระเพาะปลาตุ๋นยาจีนเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ตอบโจทย์มากๆ เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือใครจะกินเปล่าๆ ซดน้ำร้อนๆ คล่องคอทีเดียวเลยค่ะ แถมมีประโยชน์มากมายทีเดียวเลย ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูกระเพาะปลาตุ๋นยาจีน รับรองว่าอร่อยแน่นอน สำหรับวันนี้จุดเตาต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ